สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ โดยผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่ได้มาดูดวงแต่อย่างไรนะครับ ก็ตามหัวข้อคลิปเลย ตามที่ทุกคนรู้นะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงภาวะวิกฤตที่เมืองไทยแล้วก็ประชาคมโลกเนี่ยได้กำลังประสบพบเจออยู่นะครับกับโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเอง เราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีภาคส่วนหนึ่งซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับโรคภัยนี้นะครับ ก็คือเหล่าแพทย์พยาบาลนั่นเองนะฮะ
แพทย์พยาบาลคือหมดงานผู้เสียสละ เสี่ยงติดเชื้ออยู่ทุกขณะ ยอมสละเวลาส่วนตัว
ก็ในบ้านเราเนี่ยก็มี การส่งต่อข่าวกันมาแล้วว่าเหล่าแพทย์พยาบาลเนี่ยมีการขาดแคลนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ หลายๆคนก็คงจะได้มีทำบุญนะครับ มีการบริจาคเรื่องของตัวเงิน หรือไม่ก็บริจาคในเรื่องของสิ่งของนะครับ สิ่งที่สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับ ก็อาจจะเป็นพวกแมสนะอาจจะเป็น Face Shield แบบนี้นะครับ หมอแมนนะครับ กับที่บ้านเนี่ยก็ทำบริจาคก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้บริจาคไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ คราวนี้โพสต์ลงในแฟนเพจก็ได้มีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ออยู่ที่โรงพยาบาลสุขสิริศรีสวัสดิ์เป็นโรงพยาบาลที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี ได้แจ้งความจำนงมาว่าที่โรงพยาบาลนั้นขาดแคลนมากนะครับ ขาดแคลน Face Shield มาก ทั้งโรงพยาบาลเนี่ยมีแค่ห้าอันเท่านั้นเอง นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็มีซื้อของมาทำเองบ้าง แต่ว่า อย่างว่ามันก็ต้องใช้ทุกวันนะเนาะเออก็เลยแจ้งความจำนงมาว่ามีเหลือไหมอะไรเงี้ยขอบริจาคหมอแม่ก็ไอ้ล็อตแรกนั้นทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ทำคลิปแต่อย่างใด ก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อของมาทำใหม่นะครับ ซื้อของมาทำใหม่ให้กับโรงพยาบาลนี้โดยเฉพาะเลย โรงพยาบาลสุขสิริศรีสวัสดิ์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เรา ก็เริ่มต้นทำกันมาได้ หลายวันและ สองสาม วันและใช้เวลาว่างจากการดูดวงจากการทำคลิปเนี่ยแหละครับ วันนี้เผื่อใครอยากจะทำนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเอาวิธีวิธีนี้ไปทำได้ มันทำไม่ได้ยากเลย หรือว่าใครที่ไม่สะดวกทำนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญมาด้วยกันนะครับ ก็ไม่ต้องมาเออไม่ต้องติดต่อมาขอแบบโอนเงินช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรอย่างนั้นนะครับนะก็ถือว่ามาแบ่งปันตรงนี้ ในวิธีการที่ทำเนาะแล้วก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ วิธีทำมันง่ายมากเลยนะครับก็มีไปซื้อแผ่นพลาสติกอะเป็นแผ่นพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับหรือเป็นแผ่นหน้าปกหน้าปกแฟ้มอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยังพอหาซื้อได้อยู่แล้วก็ฟองน้ำเนี่ย ฟองน้ำมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็มาตัดตัดตัดซอยซอยซอยเอานะแล้วก็มา ตัดบากลักษณะนี้วิธีตัดก็คืองออย่างนี้ก่อนนะครับงออย่างนี้อันนี้คือตัดเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะตัดแล้วเนี่ยงอแล้วก็ตัด ตัดออกไปปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง อ่ามันจะเป็นบากเป็นร่องๆอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวสาเหตุที่ต้องทำบากเป็นร่องๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเสร็จแล้วแผ่นพลาสติกได้มาเป็นสี่เหลี่ยมแหลมๆอย่างนี้เราก็มาตัดขอบให้มันโค้งมนนิดนึงนะครับเพื่อที่เวลาใส่ไปอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้ไม่ไปทิ่มไม่เกิดอันตรายนะฮะ แล้วก็ยางยืดที่ใช้นะครับยางยืดเนี่ย ถ้าเป็นม้วนเนี่ยมันจะเป็นม้วนแบบ อย่างนี้เลย อ่าเป็นม้วนอย่างนี้เลยนะครับแต่มันจะใหญ่กว่านี้มากอันนี้คือทำไปเยอะมากแล้วนะแล้วก็เอามาตัดเนี่ย ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ยี่อ่าประมาณกี่เซนนะฮะเดี๋ยวถามผู้ช่วยก่อน สิบสองนิ้วอ่าประมาณสิบสองนิ้วนะครับอันนี้ผมไม่ผมไม่ทราบเอ่อขนาดชัดเจนเพราะไม่ได้เป็นคนตัดเองนะครับมีผู้ช่วยคอยตัดให้นะฮะ นะก็สิบสองนิ้วนะครับตัดมาเนี่ยสิบสองนิ้ว อ่าแล้วก็เริ่มทำกันเลยนะครับ วิธีก็คือเอากาวสองหน้าอย่างนี้นะครับ มาแปะเลยครับที่แผ่นพลาสติก แปะลงไปนะฮะ มันทำง่ายมากครับผมก็ใครที่แบบ ช่วงกักตัวอยู่บ้านเนี่ยนะฮะ อยู่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเราอาศัย ช่วงเวลาว่างๆเนี่ยมาทำได้นะครับก็ถือว่า ถึงแม้เราจะทำไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะผมว่า มันเป็นสิ่งที่ออกมากระตุ้นสังคมนะครับว่า เผื่อใครที่เขามีกำลังเยอะๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างอย่างเพื่อนในเฟซของผมเนี่ย เขามีกำลังเขาสามารถทำได้ทีละเป็นหมื่นเป็นหมื่นอันเลยนะครับเผื่อคนที่เขามีกำลังเขาไม่เห็นเราทำเราทำอาจจะยี่สิบ สามสิบอันสี่ ห้าสิบอันเนี่ยเขาไม่เห็นแล้วเขาเกิดความที่ว่าเฮ้ยเขาอยากจะทำบ้างเขาอยากช่วยแต่ด้วยเขาความที่เขามีกำลังมากเขาก็อาจจะช่วยได้ในจำนวนที่เยอะนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นแรงกระเพื่อมนะฮะถึงตัวเราอาจจะทำไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ช่วยเป็น เป็นเขาเรียกว่าจุดประกายนะครับผมก็ทำไปงาน ฝีมือของหมอแมนก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่หรอกนะครับ <laughs> แต่ว่าใช้งานได้นะครับอ่าพอเราติด กาวสองหน้าลงไปแล้วนะครับเราก็ใช้ฟองน้ำตัวนี้ที่เราตัดบากร่องไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ นะแล้วก็บากร่องพอประมาณนะสองสามสองสามร่องเนี้ยพอแล้วตัดปลายนิดนึงให้มัน slope ลงนะครับเราก็แปะลงไปเลย นี่ครับแปะลงไปครับ แปะลงไปก็กดมันนิดนึงนะฮะ อ่ากดมันนิดนึง แต่ว่า ลำพังถ้าเราใช้แค่ กาวสองหน้าตัวนี้นะครับเทปกาวสองหน้าเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่ามันมันไม่รู้ดิมันเวลาไปใช้งานอ่ะมันอาจจะมีหลุดได้ง่ายนะครับเราก็จะใช้แม็กนี่เลยนะครับอ่าเย็บลงไปนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราบาก ตรงนี้ อ่าเราตัดตรงนี้เราตัดบากไปอ่าแล้วก็แม็กเข้าไปเลยครับเพื่อความแน่นหนา
บาก
นะครับ
จะได้เอาตามรูป
แล้วก็แม็กเลยปึ๊บ ปึ๊บนะครับ แม็กเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราเหลือขอบขอบเราจะได้เป็นรูปร่างแบบนี้ อ่าเราได้เป็นรูปร่างแบบนี้ก่อน เห็นไหมฮะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เสร็จแล้วเราเอายางยืดมาเลย นี่ฮะยางยืด เราก็จะมาแงะ แงะตรงขอบขอบนี้นิดนึง นะครับแล้วเราก็ แปะเข้าไปเอาฟองน้ำทับ แล้วเราก็แม็กเลยครับตรงนี้จะแม็ก สองสองสองแม็กอ่ะเออสองลูกให้มันแบบแน่นหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหม แน่นคราวนี้ อ่าถ้าพังกาวสองหน้าเอาไม่อยู่นะครับ เราก็ทำอีกข้างหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับได้แล้ว Face Shield อย่างง่ายสาเหตุที่เราบาก บากร่องตรงนี้ไว้ครับ มันได้ประโยชน์สองอย่างก็คืออย่างเวลาเราแม็กลงไปเนี่ยมันก็แม็กง่ายและอย่างที่สองก็คือว่าเวลามันงอครับ เวลาที่ใช้งานจะต้องงอเข้ารูปศีรษะแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะงอง่ายไม่งั้นมันก็จะตึงทำให้ดันตรงเนี้ย ดันตรงกาวสองหน้าอาจจะหลุดง่าย นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับอืมวิธีการใส่ก็อย่างนี้แต่ขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูนะครับว่าจะได้เก็บไว้ให้เหล่าแพทย์พยาบาลเขาใช้งานกัน นะครับวันนี้ก็ทำได้ทั้งหมดออยู่ที่ประมาณหกสิบชิ้นนะครับหกสิบชิ้นนะครับอาจจะทำไม่ได้มากนะครับเพราะว่าแรงงานก็มีกันอยู่แค่สองคนนะครับช่วยกันทำ ก็ส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็ภรรยาเป็นคนทำนั่นแหละ <laughs> นะครับส่วนหมอแมนก็งานเยอะมากเลยนะครับแต่ก็ ถือว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ถือว่าขอให้คลิปนี้ครับจุดประกายใครก็ได้ที่เรามีกำลังนะครับหรือว่ามีความอยากจะช่วย สังคมแพทย์พยาบาลเนี่ยสิ่งเล็กๆสิ่งง่ายๆตรงนี้ครับเราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ นะครับแล้วใครที่ไม่สะดวกจริงๆนะครับถือว่า ดูคลิปนี้แล้วอนุโมทนาบุญร่วมกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอ่าก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยแล้วกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราได้เอ่อ Face Shield ทั้งหมดอ่าเป็นจำนวนหกสิบเอ็ดชิ้นนะครับหกสิบเอ็ดชิ้นนะครับก็หกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหกนะอ่าก็ถือว่าเป็นเลขสวยนะครับหนึ่งหกโสรสมหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนาเป็นเลขคู่สมพลในดวงดาวในโหราศาสตร์อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันออกมาได้หกสิบเอ็ดชิ้นพอดีนะครับก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราเตรียมไปส่งกันครับ